นี่นะคะสำหรับใบนี้นะคะจะเป็นคาดอกนะคะของผู้ชายนะ ตรงนี้เขาจะเป็นผ้าแคนวาสนะคะ ลายซีสีคาราเมลนะคะ ส่วนตรงนี้เขาจะเป็นหนังดำนะคะ แล้วก็ด้านหลังรุ่นนี้นะคะเขาเป็นบุนะคะ บุแบบบุนุ่มๆนะคะ เวลาอะไรกระแทกจะได้ไม่เจ็บนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด 3 ซิปนะคะ มีซิปหน้าตรงนี้ 1 ซิปนะ แล้วก็ซิปใหญ่ตรงนี้ แล้วก็ซิปด้านหลังตรงนี้นะคะ ตัวสายของเขาก็เป็นสายผ้านะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วก็มีตัวล็อกนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ของแต่ละช่องนะ อันนี้ก็คือช่องหน้านะคะ เขาก็จะเป็นช่อง ด้านหน้านะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆนะคะ ไม่มีอะไรนะ นี่นะคะ เป็นช่องโล่งๆแบบนี้ไม่มีช่องเล็ก ไม่มีช่องอะไรแล้วนะคะ เป็นช่องแล้ว1ช่องเลย ส่วนช่องใหญ่ด้านหลังนะคะ เขาก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กด้านหลังให้1ช่องนะ แล้วก็เดี๋ยวนุ่นให้ดู แล้วก็ด้านหลังของใบนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ เขาก็จะเป็นช่องเล็กธรรมดานะคะ ไม่ใช่ช่องเล็กสิ ช่องใหญ่โล่งๆนะคะ1ช่องก็ไม่มีอะไรนะคะสำหรับใบนี้ เดี๋ยวนุ่นคาดให้ดูนะคะ คือมันเป็นไซส์ผู้ชายเนอะ ถ้าผู้หญิงคาดมันก็จะใหญ่ นี่นะคะ คาดแล้วก็ประมาณนี้นะ เท่ๆนะคะ คาดอกคาดเอวได้นะคะ สายเขาปรับระดับได้นะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ